Knock Out <coughs> คู่ที่ 2ก็ยินดีกับ
ต่อไปนะครับ กีฬาทั้งสองทีม
ทางไซเสถาด้วยนะครับที่เข้ารอบ
ตัวที่เรียบร้อยแล้ว
4 ทีมเป็นทีมแรกนะครับ
การพบกันของทีม
ต่อไปก็จะเป็น
เดอะวินเนอร์
The Winner B
เจอกับ
กับ
แฟมิลี่
Family ท่าบ่อ A ครับ นักกีฬาลงสู่สนามแล้วนะครับ The Winner A จะนำทีมโดยอาชินะครับ
เป็นการพัก
นนท์ออมสินภูผา
ตัวสิน
เบนเทนและเกรซนะครับ นักกีฬาชุดนี้ห้ามเจ็บห้ามเหนื่อย เปลี่ยนตัว โอ้โห8 คนพอดีครับ
โอ้ได้สามทีมสี่ห้าทีม
ชุดนี้ก็เป็นชุดที่ไปเตะบุรีรัมย์มาเมื่อ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ พกประสบการณ์ที่มากมายเหลือเกิน
บอลยังไงมา
ขาดน้ำขาดขนม สามารถเชิญได้ที่
อันนี้ก็นำทีมโดยเจ้าของอะคาเดมี่นะครับโค้ชบอลนะครับ
ผมโรงเรียน
อายุธมลิซ้อน
ไอติมมีน้ำหวาน
ครับ
ของลูกชิ้น
เหนียวมากครับวันนี้
ฟังโค้ชเด้อ น่ารับผิดชอบหน้าที่ใครที่ของเจแปนยกมือขึ้น
อาร์ตี้
แปน กับใครกับนนท์
ค่อนข้างจะมั่นใจมากนะครับอาร์ตี้
กล้ายกมือขึ้น อาทิโอเค สองตัวนี้เขาอยู่เข้าสองได้เลยนะครับย้ายเข้า บอลได้นะครับ ชนะเราคะแนนชนะเรา พูดแค่นี้ว่าเอาแปดตุ้มแบบ ทุกคนตั้งใจเล่น เอาเร็ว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 
The Winner เวียงคุกเอ ครับ เจอกับ Family ท่าบอ
อาชีจะกลายเป็นหลังสามนะ กลายเป็นหลังสามนะอาชียืนกลางเซนเตอร์นะพี่เกสยืนขวา
เอ
ผู้ผายืนซ้ายเปิดบอล first touch นะไอ้ โกดูกำแพงสาม
ได้พร้อม
กำแพงก็จะมีเบนเทน ออมสินและอาร์ตี้นะครับ
ไม่กระโดดไม่กระโดด เดินเข้าไปหน่อยกำแพงเดินไปก้าวหนึ่ง กำแพงเดินไป
เจอแล้ว
อาชิ
รักษาประตูทิ้งได้สูงมาก
ลูกออกด้านข้าง
ไม่ต้องไปเล่นเกมตามเขาเล่นในเกมเรา
The Winner A ได้ทุ่มโดยเกรดเบอร์
ไปเทขยับ
50
ไปเท ขยับ
ทุ่มยามาไม่ผ่าน Family นนท์
เอาให้อยู่
อาชิหัวตูมไปอาร์ตี้ อาชิหัวตูมไปให้เบนเทนเบนเทนเกี่ยวบอลติด เบนเทน
เฮ้ยเอาให้อยู่
โอ้โห ลูกนี้เต็มข้อดีเหลือเกินครับ
ประตูของแฟมิลี่
เฮ้ย ไปเทน
ท่าบ่อเอ
ผู้ผาไปยิง
ต่อไปไปอย่างรวดเร็ว ตอนนี้นำไป 1-0 เดอะวินเนอร์ครับในทีมแดง
ไม่กล้าเริ่มออกมาแล้วเจ็ดคนพอ
The winner
มา เปิดเกมบุกมา
เวียงคุกเอ
ได้หรือเปล่า
ภูผายิง
ตัดเข้าไป
โอ้โห
โอ้โหสูงไปหน่อยฮะ
ข้ามคานไปนิดเดียวครับ
นี้ Family เปิดเกมขึ้นมา
โก้ข้ออะไรแข็งๆเลยโก้อะ
เกี่ยวไป
เฟมิลี่
เพื่อน
เซตบอลขึ้นมา
เปิดฉีกเข้าไปส่งต่อไป
ไม่ผ่านไปเทน
เปิดเกมบุกจากฝั่งซ้าย
เบนเทนพาบอลขึ้นมาไม่ผ่านอาชิหัวตูมาไม่ถึง
ยังไม่ผ่าน
ออมสิน
เดิน
แต่วินเนอร์ยังเกี่ยวอยู่
นน บังบอลไว้ภูผา หัวตูมาไม่ผ่าน
พยายามทำเกมบุก เจอจากขวา
บอลอยู่ที่ Family
ตอนนี้ไม่ผ่าน
Family คืนหลังไป
หมดแล้ว
ออมสิน
หมดแล้วเร็ว
กลับคืนไป
นนท์
เดินเข้าบอล
เยี่ยมครับลูกนี้เบนเทน ลูกออกด้านข้างฝั่งขวา
ตัวใหญ่อะไปเต้น
นนมงไม่พลาดลูกนี้อาชิสกัดบอลได้อาร์ตี้
เอา
เคลียร์บอลออกด้านข้าง
ตัวใหญ่กลัวไปเขาอะ
อันนี้ผู้ทำประตูนะครับ เจแปน
มีโยนกลับไป
ทุ่ มเข้ากลางไปเจแปนได้บอล
ยังคงต่อ
เดินมา
อาร์ตี้ไม่ผ่านอาชิ
แล้ว
พยายามต่อหามุม
หัวตูมไปออมสิน โอ้โหออมสินเกี่ยวบอลไม่ติด
ตัดเข้าไป
ตอนนี้บอลยังคู่ขี้สูสีอยู่นะครับยังไม่มีอะไร
พี่นนท์มาปรับเล่นกลางต่ำหน่อยอาชิเล่นสูงหน่อยพี่นนท์ตัดเกมอย่างเดียวเลย
ตอนนี้สกอร์ก็ยังอยู่ในเกมนะครับ The Winner เวียงคุกเอ ก็ยังเล่นตามแผนที่โค้ช ได้วางไว้นะครับภูผาได้ตั้งเตะขึ้นมาจากเขตประตู
เก็บไปเทนไหมครับ
นี้เปิดเกม
ภูผาหัวตูนไป
วินเนอร์ ส่งเข้ามากลาง
ไม่ผ่าน Family
เก็บให้ได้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 
เบนเทน
พยายามฉีกเข้าไปจากขวา
นนเคลียร์บอลลูกนี้นนโอ้โหแข็งเก่งมากครับนน ออมสินโอ้โหออมสิน
ตอนนี้วินเนอร์พยายามเจาะเข้าไป
เบนเทน
ยังไม่ผ่านตอนนี้เจาะเข้ามาอยู่
เอา
หัวตูไม่เบนเทน
ตามเอา
ออมสิน
เดินเดิน
ตอนนี้ฉีก
เปิดเอา โอ้โอ้ ใจเย็น
เข้าซองผู้รักษาประตู
ผู้รักษาประตูยังคงเอาไว้
หัวตูกันไป
ที่ได้บอล
นน
เก็บถือบอลถึงบอลถึงบอล
น
ฝั่งขวา
ถึงบอลไม่ให้มันหลอกซ้ายมันขวาอย่างเดียว
ทางส่ง
มันขวาอย่างเดียวปิดขวามันอย่างเดียวซ้ายมันยิงไม่ได้
Family ท่าบ่อได้ทุ่ม ไม่ผ่านอาชิบังบอลไว้
นี่พยายาม
โทนขาลูกนี้
เข้าสามเหลี่ยมแต่ชนคานไปก่อน
เบนเทนพาบอลไปออมสิน บอลออมสินคืนให้เบนเทนทันไหมเบนเทนเกี่ยวบอลติดเบนเทน
ไม่ได้
สกอร์ตอนนี้อยู่ที่1-0นะครับ Family ท่าบ่อขึ้นนำ
ออกอี
นนหัวตูนไป ไม่ผ่านอาชิ ภูผา
ทางแฟมิลี่
อาชิเกี่ยวบอลลงอาชิ
อาชี
คืนบอลมา
เอาไหม
ลูกออกด้านหลังไป
ใครบอกมีหน้าที่ยังไง
สกอร์อยู่ที่1-0นะครับ
เข้าข้างประตู
Family ท่าบ่อออกนำ The Winner เวียงคุก A
อาทิตย์เดินเข้ากลางไปเลยอยู่ข้างบน
1-0 The Winner เวียงคุก
เปิดถึง
B 1-0 The Winner มาในชุดสีแดงดำนะครับ
เข้าไปที่กลางสนาม
เปิดให้ถึงเลย ภูผา
Family มาชุดเหลืองดำ ภูผาตักโดกันไปเป้าหมายอยู่ที่อาร์ตี้
ดาวประตู
เกี่ยวบอลลงไม่ติด
กันไว้ได้
มันมั่วแล้วเห็นไหม
ตอนนี้ยังต่อบอลไม่ติดนะครับ
มันมั่วแล้วมั่วแล้ว
ตอนนี้เป็นการขับเคี่ยวกันอย่างดุเดือด หลังจากประตูที่หนึ่งผ่านไป
ภูผาตั้งเตะขึ้นมาเขตประตู
ขึ้นมาใหม่นะ วินเนอร์พยายามที่จะเปิดอีกครั้ง
ภูผาหัวตูนไป
อย่าบอกนะ
เข้าสองผู้สาประต
โอ้โห
ู
ไม่ได้
เดิน เดินเลยขวาอย่างเดียว
ตอนนี้เป็นที่จ่อเข้าไปอย่างรวดเร็วเข้าฝั่ง
ขวาอย่างเดียวเจ๊ ขวาอย่างเดียวจิ้มบอล
ไม่ผ่านเขตเบนเทนพาบอลไปเบนเทน
วินเนอร์จ่อเข้ามา
ไปพี่เก๊
โอ้โห ลูกนี้
ขยับเหมือนเดิมเอาเหมือนเดิม
แม่ ตอนนี้ ก็ยังสู้กันอยู่ในแดนกลางอยู่นะครับ Family ท่าบ่อตั้งเตะขึ้นมาเขตประตู
ไม่ตก ไม่ตก ภูผาบอลต้องไม่ตกลูกเดินบีบเข้าไปแล้วแปรกระโดดแปรได้
ตอนนี้สถานการณ์กำลังเข้มข้น การครองบอล ยังคงเสมอสูสีกันอยู่
ภูผาตั้งเตะขึ้นมาเขตประตู
นี้วินเนอร์พยายามเน้นไปที่การบุก
เอาหัวตูนไป อาชีเกี่ยวบอลลงไม่ได้
แต่นี่โอกาสต่อไป ฝั่งขวามีคนรับ เดี๋ยวไว้
Family ท่าบ่ออาชีบังบอลไว้เบนเทน
พยายาม แต่ไม่ผ่าน
เก็บบอล
ออมสินออมสินโอออมสินยิงโอ้โหลูกนี้
แฟมิลี่ต่อไป
บังออก
หัวตูบมาออมสินเกี่ยวบอลลง อาชีคืนบอลมาให้กับอาร์ตี้ นนท์ตักบอลมาอาชีตักบอลมาให้กับอาร์ตี้
แต่ไม่ยอมให้ ได้
ออมสิน
หัวเขา
โอ้โห
ตอนนี้ส่งคืนไป
ออมสินได้บอล ออมสิน เกตได้บอล
ตอนนี้
เกตพาบอลไป
อย่างต่อเนื่อง
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
สุดขึ้นมาจากคุณ บุกเข้าไป
เอาใหม่พี่เก๋
โอ้ย
ดูว่าทุกคนวิ่งเร็ว
Family ท่าบ่อได้เตะมุมที่มุมธงฝั่งขวา
ประกบน่ะเขาเล่นสั้นแน่นอนเร็ว
แล้ว
ดูตัวในดูตัวใน ไอ้ตันมันยิงอัดมันยิงอัดออกมาข้างหน้าเลยมันยิงอัดเข้าไปนั่นแหละ บล็อกออก
ต่อไป
อยู่หน้าเขาพี่เกศมันยิงอัดเลย
ตัดไป
นั่นแหละ
อาร์ตี้พาบอลไปออมสินเกี่ยวบอลติดออมสินพาบอลไปออมสิน
เยี่ยมมากเจ๊
เยี่ยมมากอาชีลูกนี้สกัดบอลออกด้านข้างฝั่งซ้ายไป Family ท่าบ่อได้ทุ่ม
ก็ยังอยู่ที่1-0แฟมิลี่ท่า
บอลยังสูสีอยู่นะตอนนี้
เดินเดินเดิน
การติดเชือก ฝ่ายต่างหาช่อง
Family ท่าบ่อเล่นเร็ว ไม่ผ่าไปเทน
ไปไม่ได้
เฮ้ยเป็นแทน
ได้
กล้าเล่นหน่อยดิวะ
อันนี้ Family ท่าบ่อได้เตะ
เอาเข้ามาเร็ว
ที่มุมธงฝั่งซ้ายไม่ผ่านนนท์ โอ้โห ลูกนี้
ก็
โอ
เล่นอะไร
้ น่าเสียดายครับลูกนี้
ฮะ
ทำประตูไปได้ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่ 2-0 แฟมิลี่ท่า
ตอนนี้ Family ท่าบ่อออกนำ The Winner เวียงคุกเอ 2-0ภูผา โอ้โห
เอาใหม่ลูกมันเป็นจังหวะอย่างนี้จะเปลี่ยนคนยิงถ้าเป็นอย่างนี้น่ะ รู้เขาเล่นยังไงน่ะ
นี้เป็นที่ท่าบ่อ
ล่างเซตบอลขึ้นมา Family ท่าบ่อไม่ผ่าน
กับ ขึ้นไปอย่างรวดเร็วหน้าประตูแต่วินเนอร์ไม่เอาให้ผ่าน
อาชี ไม่ผ่านนนท์ อาชิ โอ้ย
แต่ Family ก็ไม่ยอมให้ผ่านสอดขึ้นไปฝั่งซ้าย บอลยังอยู่ขึ้นมาฝั่งขวา
ลูกนี้
เจแบบไม่ตัด
บอลยังสู้ได้อยู่นะครับ
เวลาการแข่งขัน
สองลูกไอ้เขาให้ฮะ
ครับเข้าสู่ครึ่งเวลาหลังนะครับ ตอนนี้ The Winner เวียงคุกบี ตามหลัง Family ท่าบ่อ2-0นั่นหมายความว่าถ้าเข้ารอบถัดไป ต้อง
กรรมการให้สัญญาณ เกมเริ่มลงสนาม
เอาลูก
ระหว่าง
2-1 มาให้เร็วที่สุดสลับ
Family ท่าบ่อ
The Winner เวียงคุกบี
พร้อม
ส่วน Family ท่าบ่อตอนนี้ก็ออกนำ 2-0 ครับก็เล่นง่ายขึ้น เริ่มเล่นเกรด บอลออกทางฝั่ง ขวา
เดินแบบเดินมาเดินมาเดินเดินบีบเขามา มาปล่อยเขาเต้นทำไมสนามแค่นี้หนึ่ง
บอลอยู่ที่ Family ท่าบ่อ
บีบเขามา
คืนหลังผู้รักษาประตู
มาเป็นแทน ทีบอล ทีบอลไปแล้วยิง
โอ้โห
เดินกว่านี้หน่อยไม่มีอะไรเลยเฮ้ย
เตะมุมครับ
เอ้ยกันแล้ว ทางเดียวทางขวาทางเดียวไปทางขวาทางเดียว ออก ได้ได้เร็ว
The Winner ออก
เก็บบอลเก็บบอล
ตอนนี้บอล The Winner พับสนามได้แล้วครับตอนนี้ ไม่ผ่านอาชีจิ้มบอลมา ออมสิน บังบอลมา นนท์ ผู้ผาจิ้มบอลมาออมสินได้บอล
เอาใหม่ลูก ชิดบอลชิดเขาชิดเขา ชิดเขาพาไป
เป็นเทน
เยี่ยมมาก
พาบอลมา
เฮ้ยขยับสองจังหวะหน่อยเอาใหม่
อาร์ตี้
อาร์ตี้ทำอะไรฮะ
ตั้งขึ้นมา
เดินเร็ว อาชิวิ่ง
ตรงนี้ฮะ
ยิงเอาไหม
ลาเปีย
ตั้งที่ประตู
เสาแรกปิดตรงเสาแรกไว้ตรงต้นกล้าเลยยืนหน้าต้นกล้ายืนหน้าต้นกล้า
The Winner ได้เตะมุมที่มุมธงฝั่งซ้าย โดยเกรด
ดีจากออกมา
ขวาหันเดียวขวาหันเดียว
ตอนนี้เจาะเข้าไปที่ฝั่งขวา เจาะขึ้นไป
ขวาหันเดียว
ไม่มีใครอยู่แล้วผ่าน
ภูผาเหนียวแน่นครับลูกนี้
โอ้โห ผ่านต่อไปไม่ได้
สกัดออกด้านข้างที่มุมธงฝั่งขวา The Winner ได้ทุ่ม
นี่ครับทีมของ
เดินเดิน
Family ท่าบ่อ
อาจารย์บอกว่ากินนะพวกมันว่าลูกเข้าใจบ่ อาจารย์บอกพวกเจ้าก่อนไปแล้วแม่นบอก อาจารย์บอกก่อนแล้วแม่นบอก ฮะ ว่าบ่ให้กิน
ท่าบ่อได้เปิดที่ดูอีกครั้ง ส่งไปผู้เล่นรับอยู่ โอ้โห เต็มเหนียว
ไม่ผ่านอาชิ
ตอนนี้ยังคงอยู่ที่ Family ยังทำได้วินเนอร์ตัดได้อยู่
นนท์
พยายามทุบเข้าวงในจาก Family วินเนอร์สกัดไว้ เจาะที่ฝั่งขวา
ออมสินให้บอลมา
ฝั่งหรือเปล่า
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
สกัดแข็งเข้าไปตอนนี้
เอาไหมเอาไหมเฮ้ย
ได้บอลมา พยายามเปิดเข้าข้างใน
Family ทุ่มยามาไม่ผ่าน
เดินเดินเดิน
อาชิออมสิน
นี้ นี่หาช่องส่งกลับไป ถึงจังหวะนี้ วินเนอร์เตะออกไป
Family ท่าบ่อ ได้เตะขึ้นมาจากเขตประตู
ตอนนี้หาช่องอยู่สำหรับเดอะวินเนอร์ เพื่อทำการตีโต้กลับคืนไป แต่ที่นี่ก็มองหาโอกาสเพื่อที่จะบุก ตอนนี้เตะไปไม่มีใคร เกมอีกครั้งจากเดอะวินเนอร์
เดินมาเป็นเดินมาเขาถึง เดินมาอีกเดินมาอีกพอตรงนั้นแหละ
พยายามเปิด
คอยเอา overlap ขึ้นไปคอย speed ขึ้นไปเตรียมพร้อมเล่น
ยาวเข้าวงใน
เตรียมพร้อม
ภูผาตักโดขึ้นมา
เห็นยัง
ไม่มีใครอยู่ เกี่ยวไว้ได้หรือเปล่า
The Winner A The Winner B ได้ทุ่ม
พี่นนท์หมดแล้วพี่นนท์ <laughs> พี่นนท์เล่นต่อไปไม่มีตัวเปลี่ยน
<laughs>
ผลการข้าม
ทุ่มมาให้กับอาชิ
ส่งเข้าไปในวงแคบตอนนี้ตามอยู่แต่ตามไม่ทัน
อาร์ตี้ Family ทุ่มยาวมา ไม่ผ่านอาชิ
ได้ช่องบีบเข้ามาตอนนี้เข้ามาถึงวงในแล้ว
อย่าบีบเขาไปงาน บีบเขาไป
ออมสินให้บอล
ปีเตอร์เกี่ยวคืนไป
เยี่ยมมาก
แต่ดียังเหนียวอยู่กองหลังสกัดไว้ได้
เอาซินเตอร์มาเอามาเอามาเอาเจนสูงเลยครับสูงเลยไม่เป็นไรไม่ต้องแลกเลย
ส่งกลับคืนไปที่ผู้รักษาประตู
ถึงเราแล้ว
ดีพยายามทำเกมบุกวินเนอร์เกี่ยวไว้ได้
แลก
ออมสินให้บอลเบนเทนบังบอลเบนเทน
ใส่ช่อง
เยี่ยมมาก
แต่นี่
ไปตามไปเลยตามไปเลยตามเดียว
ตอนนี้ เจาะคืนมาที่ฝั่งซ้ายของเพื่อนเลย ได้หรือเปล่า โอ้โห
เยี่ยมมากเลยเทน
บุกออกไปจนได้
ไม่มีอะไรหรอก
นี้ เป็นฟาวของ Family ท่าบ่อ
ขึ้นมาขึ้นมาขยับมา
วินเนอร์ส่งกลับขึ้นไป ผู้รักษาประตูอย่างแม่นยำ
เฮ้ย ออมสินครับออมสินดูว่าเขาอยู่ข้างในเดินเดินเดิน
โอ้โห ผู้สาวประตูบอกบิดเกือบพังแล้วแต่ไม่นี่ยังหาช่องอยู่
เดินมาเดินมาพี่เดินมาเดินเร็ว
จับ
เขาหาเดินบิดเร็วเดินเดินเดิน
ขึ้นมา แต่นี่ยังได้ อยู่จับไปวินเนอร์ตัดขึ้นมาตัดขึ้นไป
นั่นแหละถึงแล้ว เอามาอีกทีเดิน
แต่วันนี้วินเนอร์ได้อยู่
บังเอาบังเอาบังเอา
จับเข้าไปสวยงาม
บังเอา
ยังได้อยู่
เอา
ยังอยู่ ยังไงยังอยู่
เอา
ยังอยู่ วินเนอร์วินเนอร์
เอาไหม
โอ
ไม่เป็นไรเอาไหมเอาไหม
้ แอมมี่เหนียวจริงๆจังหวะของเขา
ใช่ ไม่มันอันนั้น10 9 กว่า 10ครับ
ไม่ยอมให้วินเนอร์ผ่านไปได้ง่าย โอ้โห เหนียวจริงๆประตู
ไม่ผ่านภูผาครับ
เยอะมากพามาพามาพามา
อาร์ตี้ ออมสิน
แต่วินนี่
ออมสินคืนมาอาร์ตี้
แต่ยังผ่านไปไม่ได้กองหลังสุดเหนียว
ออมสินจี้มาอาร์ตี้อาร์ตี้คืนมาให้นนท์
วินเนอร์พยายามวิ่ง ชิ่งบอล
ไปกระโดด
กลับไปกลับมาวินไปที่
ขวาขวาปิดขวาไว้
โอ้โหนนท์เข่งมากครับลูกนี้
ยืนมา
โอ้โห ออมสิน
วินเนอร์ได้
ออมสินพาบอลมาออมสิน
จากเข้าไปทำประตูแต่วินนี่
ได้
โอ้
ไล่มาก่อนไล่มาก่อน อาเชียยิง อาเชียยิง
ยังผ่านไปได้ง่ายๆจากเดวินเนอร์ เป็นฟาวล์ วินเนอร์ได้ไป เปิดเกมจากทางฝั่งปีกซ้าย
เดินขึ้นไปเดินขึ้นไปพี่เกตเดินขึ้นไปอีกพี่เกตเดินไปเลยปล่อยสองคนไว้
ดูตั้งครับ พยายามส่งผ่านเข้าไป
อันนี้อาชิ ได้ลูกฟรีคิกนะครับ เพื่อตามตีตื้นมา
ส่งเข้าไป
เห็นบอลโอ้อาจารย์ไม่เห็นครับภูผา ตักโดขึ้นมา
วินเนอร์ได้โอกาส เกี่ยวไป
นนท์
ตอนนี้แต่ที่จอยังถือเข้าทางโอ้โห
โอ้โห ลูกนี้ลั่นครับ โอ
แต่ที่ได้โอกาส
้ น่าเสียดายลูกนี้
เกี่ยวคืนจากวินเนอร์ทำประตูไปได้
พี่เกตยิงหน่อยพี่เกต พี่เกตเกตมายิงหน่อย
ตอนนี้สกอร์อยู่ที่ 3-0
ปล่อยพี่เกตหน่อยปล่อยพี่เกตหน่อยครับ ผมหา
แต่ปีนี้ท่าบ่อเอยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่อง
เยี่ยมมาก
ไม่น่าเชื่อ เพราะอาศัยจังหวะ
2-1
เข้าเต็มแข้ง
2
พุ่งเข้าที่กลางตาข่าย
3-1 The Winner ตามมา
นี้เริ่มตีตื้นขึ้นมาสำหรับเดอะวินเนอร์
อ้าว <laughs> โอ้ลูกนี้เหม่อครับ ไม่มีกำแพง
ทำไมไม่ตั้งกำแพงกันอ่ะ
เข้าไปที่กลางแข้ง
ตอนนี้ Family ท่าบ่อออกนำกัน1-4 ประตูต่อ 1ครับ
ที่มันแข่งยิงลูกโทษหรือเปล่า
The Winner เวียงคุกบี
ตอนนี้วินเนอร์ตั้งเขาจะเอาอีกครั้ง ทำได้หรือเปล่า ทำเลย ไม่ผ่าน
โอ้เป็นเพลงกดใจไม่ได้เว้ย
พยายามเปิดเกมบุก
อาตีมาที่ให้กับออมสินโอ้ยลูกนี้
สามประตู
วาทุ่มยามาให้อาร์ตี้ อาชิ ชี้จีบมาให้กับเบนเทน
พยายาม
เบนเทนไม
ขึ้นมา จ่อเข้าฝั่งซ้าย
่ผ่าน
โอ้โห ซ้ายไปฝั่งขวา โมไปมาแล้วตอนนี้ ส่งเข้ากลาง
อาร์ตี้ ออมสินออมสินผาบอลมาออมสิน ออมสินล็อกลบออมสินคือได้อาชิ อาชิ อาร์ตี้โอ้โห แม่ลูกนี้น่าเสียดาย อันนี้เป็นประสบการณ์ที่ดีมากนะครับสำหรับ The Winner เวียงคุกบีนะครับ แพ้ให้กับ Family ท่าบ่อ4-1